เป็นขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่ สอง สอง ต้นทางจากสถานี อุบลราชธานี ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ สอง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมรัฐ RAT_THAI Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟสระบุรีนะ อืม
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีสระบุรี เป็นขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่ สอง สอง ต้นทางจากสถานี อุบลราชธานี ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ สอง ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ประมาณสักสามทุ่มสิบกว่านาทีแล้วนะครับ ประมาณนี้ ปกติกำหนดถึงสองสองน่าจะสองทุ่มสี่สิบเก้าห้าสิบประมาณนี้ครับ อืมอันนี้มาช้านะ ประกอบกันบริเวณทางด้านทิศใต้นะของสถานีก็มีขบวนหนึ่งสามเก้าที่กำลังจะเข้ามานะ มาพร้อมกันพอดีเลยนะครับหนึ่งสามเก้าก็ช้ากว่าเวลานิดหน่อยนะ อ่าถ้าปกติจะถึงประมาณสักสามทุ่มเก้านาทีนะ ตอนนี้ก็ประมาณสิบกว่าๆแล้วนะครับ ด้านหน้าจะเห็นไฟอยู่ตรงบริเวณด้านนู้นนะ ก็ผ่านจุดตัดถนนนะพหลโยธิน เป็นจุดตัดเสมอระดับถนนนะ บริเวณด้านหน้า จริงๆหลายคนก็มองดูรถไฟทางนู้นนะ จริงๆรถไฟมันจะมีเข้ามาทางนี้ด้วยนะ เออต้องระวังนิดนึงเพราะว่า บางสถานีเนี่ย รถไฟค่อนข้างเยอะมันจะวิ่งสวนกันเนาะขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามเก้าครับกรุงเทพอุบลนะวันนี้ได้ อันตอมซีหนึ่งหนึ่งทาง
โปรดทราบที่นี่สถานีสระบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ผู้โดยสารไม่เยอะเท่าไหร่นะวันนี้ เมื่อวานนี้ผมจะขึ้นรถไฟเหมือนกัน เออแต่ไม่ได้จองล่วงหน้าหรอกเออเต็มนั่งขบวน หนึ่งสามสี่นั่งขบวนสองห้าเลย ไม่ได้ขึ้นเลย ได้ขับรถมานะ กะว่าจะลองนั่งรถไฟครับนานๆช่วงนี้ไม่ค่อยได้นั่งละ ไม่ค่อยมีเวลา อู้เอานะ นี่ครับสิ่งที่อยากเห็นนะ รถด่วนพิเศษครับที่ สองสองนะ ใช้สปินเตอร์นะขบวน คันนำสองห้าศูนย์ห้า
โปรดทราบที่นี่สถานีสระบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณและผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการในทางรถไฟ
สองห้าศูนย์ห้า สองหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็สองห้าศูนย์แปดนะ ขบวน ด่วนพิเศษ ที่ชั้นล่างนะครับ ปกติเป็นหน้าที่ของแดอูนะ น่าจะ อยู่ในวาระซ่อมนะครับ แดอู เอาสปรินเตอร์มานะ ไม่ค่อยเห็นมาใช้งานแล้วปกติจะวิ่งแค่บางสาย ส่วนใหญ่จะไปทาง ตะวันออกนะ เห็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอแล้ว หลายคนจะชอบเรียกครับรถ รถด่วนสปรินเตอร์นะครับเนี่ยครับตัวสปรินเตอร์สปรินเตอร์ตัวเป็นๆครับ เอามาใช้ เอ่อ น่าจะ แหมลืมนะครับ จริงๆก็จำได้อยู่นะพศสองพันห้าร้อย น่าจะ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ ประมาณนี้ เปิด เปิดเดินขบวนครั้งแรกนะครับ อย่างเป็นทางการน่าจะ วันที่ สิบเอ็ดมิถุนาหรือเปล่า เออ ประมาณนี้ครับ โอ้ย ลืมนะ จริงๆจำได้อยู่นะครับ แต่ว่า ไม่ได้ ไม่ได้ท่องจำนะครับ นานเขาหลง ข้างบนก็เป็นทางรถไฟความเร็วสูงนะ ช่วงนี้มันจะจะเห็นว่าตรงตอม่อมันจะเป็นแบบนี้ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะหนาขึ้น ตรงนี้ก็จะหนาขึ้นนะ นี่ตรงบริเวณนี้มันอยู่ใกล้นิดนึงแล้วก็ตรงนี้เนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นตัวที่เป็นตัวอาคารนะครับ แล้วก็จะทางรถไฟก็จะวิ่งประกบ ทั้งสองข้างเนาะ อ่า ประมาณนี้ก็ เป็นอีกสถานีหนึ่งนะครับ ของรถไฟความเร็วสูงนะ ก็ออกจาก ตัว สถานี ก็ตั้งแต่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับมา อยุธยาสระบุรี นะครับ ช่วงนี้ก็ผมจำไม่ได้สัญญาที่สี่ถึงเจ็ดหรือเปล่านะ สระบุรีแก่งคอยนะครับระยะทาง สิบสองจุดเก้าเก้า นะ ช่วงสัญญาการก่อสร้างอันนี้นะครับ ก็ดูคืบหน้าเรื่อยๆนะ จากนี้ไปเนี่ยรู้สึกว่าจะแบบ ต่อ segment ด้านบนเนี่ยเกือบจะเกือบหมดแล้วนะ ตลอดเส้นทางนะครับ ด้านบนเนาะ ตั้งแต่ แก่งคอย มาที่ชุมทางหนองบัวไล่มาจนถึงสถานีสระบุรีบริเวณนี้นะ ถือว่าค่อนข้างที่จะคืบหน้านะ ที่จะช้าหน่อยก็น่าจะต่อจากสระบุรีไป อยุธยาแล้วครับ ที่ก็ยัง มีประเด็นกันอยู่นะครับ อืม นี่ยังไม่ได้พูดถึงช่วง ระยะต่อจากโคราชไปถึงหนองคายนะว่ามันจะสร้างเมื่อไหร่นะครับ ช่วง แรกนี้ก็ยังอีก ยาวไกลเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ นั่งปีไหนนะ เจ็ดศูนย์หรือเจ็ดหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ อืม ก็ อยากให้เสร็จไวๆนะครับ จะทำให้การเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้น อืม จอดค่อนข้างนานนะ ขบวนรถด่วนที่หนึ่งสามเก้าขบวนต่อไปที่จะมาต่อเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะ เป็นขบวน ด่วนพิเศษ อ่า ด่วนพิเศษนะครับ ด่วนพิเศษ ดึกเลยจะเป็นห้าทุ่มนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ออกเนี้ยก็ ขบวนที่หนึ่งสามสามนะ กรุงเทพ เวียงจันทร์คำสวัสดิ์นะครับ ขบวนสุดท้ายนะ เที่ยวดึก ส่วน ขบวนเที่ยวร่องเนี่ย ก็น่าจะเป็นขบวนถ้าดึกที่สุด ก็น่าจะเป็นขบวนนั้นนะครับ ก็ จะเจอกันอีกทีก็ช่วงเช้าเลย ก็คือขบวนที่มันมาจากทางอุบลนะครับ เจอกันช่วง ตีสี่ตีห้านั่นแหละครับ ช่วงตู้นอนนะกนนก สอง คัน แต่เสียงเครื่องยนต์เนี่ยเหมือน กระหึ่มดีมากนะคันนี้ เสียงเหมือน เสียงเหมือน เอ่อเครื่องยนต์เดิมของเขาอะทิวสติ๊กนะประมาณนี้ เสียงแบบ เวลาที่รถไฟมันเนี่ย ถ้าไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมนะ เวลาที่รถไฟวิ่ง ผ่านตัว สถานีไปหรือว่าเราได้ยินรถไฟวิ่งผ่านไกลๆหรือว่าเข้ามาใกล้ๆได้ยินเสียงเครื่องยนต์แบบเนี้ย อ๋อค่อนข้างคำรามนะ เสียงค่อนข้างจะดุดันนะครับของ เครื่องรุ่นเก่าเนาะเออถ้ารุ่นใหม่ก็จะเปลี่ยนมาใช้เครื่อง เอ็ม ที ยู นะครับ แล้วก็ มีเครื่องแคปนะ ประมาณนี้ที่เป็นที่นิยม ใช้กันอยู่ณปัจจุบันนะ ก็หลายคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟใหม่ของไทยก็ใช้ เอ็ม ที ยู นะครับ